ส่วนชาวบ้านม่วง ตำบลท่าหลวง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาหลายคน พอรุ่งเช้าก็จะนำเอาแมลงต่างๆ ออกมารอส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้า ที่จะเข้าไปซื้อกันถึงที่บ้าน ซึ่งในช่วงนี้ก็จะมีแมงดานาเป็นหลักค่ะ นายไวยพจน์ประจิต ผู้ใหญ่บ้านม่วง บอกว่าในช่วงฤดูหนาวซึ่งเป็นช่วงที่ชาวบ้านว่างเว้นจากการทำนาแล้ว ก็จะเอาไฟแบล็คไลท์ไปล่อแมลงตามธรรมชาติ เพื่อนำไปขายเป็นรายได้เสริม โดยเฉพาะแมงดานาจะขายได้ราคาดี เพราะว่าเป็นที่ชื่นชอบของชาวอีสาน นิยมนำไปทำอาหารหลายอย่าง ทั้งตำน้ำพริกแกงและก็ทอดด้วยค่ะ ในแต่ละคืนชาวบ้านสามารถดักแมงดานาได้มากสุดประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ตัวค่ะ ขายได้ในราคาดีเลยนะคะ อย่างตัวผู้ตัวละ 10 บาท ส่วนตัวเมียราคาต่ำลงมาประมาณครึ่งหนึ่ง ตัวละ 5 บาท ทำให้มีรายได้เฉลี่ยวันละ 6,000 ถึง 7,000 บาท และถ้าหากวันไหนสภาพอากาศเป็นใจ แมงดานาออกมาเป็นจำนวนมาก ก็อาจจะสร้างรายได้มากถึง 10,000 บาทเลยค่ะ ส่วนแมลงชนิดอื่นๆ ก็จะนำกลับไปประกอบอาหารกินในครอบครัว ถือเป็นอีกทางหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้เป็นอย่างดีในช่วงวิกฤตโควิด-19 ค่ะ